คณะเรา ทหารมา ยามจะเข็นจะฆ่าต้องกล้าผจญต้องฮึกต้องหานต้องชานต้องชนสิวะให้ยนยับ ให้หนีทับแน่เฮ้ย ต้องถอด เราต้องดื่มต้องดวดต้องอวดต้องโกต้องฟาดเต็มที่มีดีต้องโชว์สิวะฝากถือไว้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlaYTimETank ถ้าคุณเป็นคนรักรถถังเราคือเพื่อนกัน ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Tank Company ซึ่งในคลิปเนี้ยเราจะมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ ซึ่งตามสัญญาครับจะทำคลิปแยกให้เกี่ยวกับพวกเรื่องลายพรางพวกของตกแต่งนะครับ เกี่ยวกับลายพรางนะครับมาเริ่มกันที่ลายพรางก่อนเป็นอย่างแรกเลยเพราะมันเป็น basic พื้นฐานที่ส่วนใหญ่มักจะใส่กัน ลายพรางนะครับไม่ว่าคุณจะใส่ลายพรางระดับหายากมหัศจรรย์หรือปกติธรรมดานะครับมันก็จะบวกเท่ากันหมดก็คือ 3% ครับบวกค่าพรางอีก 3% ซึ่งไม่ว่าคุณจะใส่ระดับไหนมันก็ได้ 3% เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นการใส่ลายพรางเนี่ยผมแนะนำว่าควรใส่นะครับเพราะคุณจะได้ 3% แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่รถด้วยนะครับว่ารถคุณมีค่าพรางเท่าไหร่อย่างคุณไปใส่รถหนักคนนี้ค่าพรางมันไม่เยอะคนนี้ครับบวก 3% ไปอีก มันก็อาจจะเพิ่มขึ้นไม่เยอะครับแต่ถ้าคุณไปใส่แบบพวกสตีฟฟังที่ค่าพรางดีๆคนนี้ครับแล้วบวกอีก 3% มันก็จะเยอะขึ้นครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ประเภทรถด้วยนะครับแต่ถ้าใส่ลายพรางแล้วคุณจะได้ค่าพรางอีก 3% ส่วนเรื่องสีของลายพรางเนี่ยครับถ้าคุณใส่เป็นพวกลายพรางแบบคริสต์มาส พวกนี้ครับสีแดงๆพวกนี้ถ้ามองไกลๆถามว่ามันมีผลต่อเกมไหมมันก็จะได้ 3% เหมือนกันครับไม่ว่าคุณจะใส่สีแดงสีดำสีขาวสีเหลืองนะครับ แต่สีแดงมันก็อาจจะทำให้เห็นง่ายหน่อยหรือเปล่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ผมก็ไม่เคยพิสูจน์ครับว่าระหว่างใส่สีแดงกับสีดำเนี่ยอันไหนมันจะเห็นง่ายกว่ากันแต่โดยรวมแล้วอะครับใส่มันก็จะได้ 3% แต่เรื่องสีนี่ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันครับ ถ้าสีแดงมองไกลๆมันอาจจะเห็นง่ายกว่าหรือเปล่าถ้าใส่สีดำๆมันอาจจะเห็นยากกว่าหรือเปล่าครับ อันนี้ก็ไม่ได้พิสูจน์ว่าชัวร์หรือไม่ชัวร์นะครับแต่ผมคิดว่าใส่สีแดงน่าจะเห็นง่ายกว่า อันนี้ไม่ได้พิสูจน์หรือยืนยันอะไรจากผมนะครับว่าใส่สีไหนแล้วเห็นง่ายกว่าสีไหนนะครับ ส่วนเรื่องสติกเกอร์เนี่ยครับได้ความเท่อย่างเดียวเลยครับไม่มีผลอะไรกับเกมครับ ไม่ว่าคุณจะติดกี่สิบอันก็แล้วแต่ครับ ก็ไม่ได้เพิ่มความเก่งอะไรของรถถังแต่คุณจะได้ความเท่ครับ ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยครับ การติดสติกเกอร์เนี่ยถ้าเป็นลายพรางเนี่ยคุณใส่ไม่ว่าคุณจะใส่3สีหรือใส่สีเดียว เนี่ยครับที่ว่ามันจะมีลายพรางอีกประเภทหนึ่งก็คือแบบปกติที่ว่ามันจะเปลี่ยนสีตามสภาพภูมิประเทศอย่างป่าทะเลทรายหิมะใช่ไหมครับหรือจะเป็นลายพรางแบบเนี่ยวันคริสต์มาสที่ว่าไม่ว่าคุณจะไปป่าไปหิมะไปทะเลทรายมันก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันหมดเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะถ้าเป็นสติกเกอร์ครับถ้าคุณใส่ลายพรางเนี่ยมันจะได้ทั้งหมด3ภูมิประเทศ แต่ถ้าคุณเป็นสติกเกอร์เนี่ยถ้าคุณไปติดสติกเกอร์ตรงลายป่าเนี่ยครับตรงป่าเนี่ยพื้นที่ป่าเนี่ยมันก็จะเห็นแค่พื้นที่ป่านะครับแล้วคุณไปเล่นด่านทะเลทรายหรืออะไรพวกนี้คุณก็จะเห็นแค่ลายพรางนะคุณจะไม่เห็นสติกเกอร์นะถ้าเป็นแบบเก่าอะครับ แต่ถ้าเป็นแบบใหม่ในสมัยเนี่ย ไม่ว่าคุณจะติดสติกเกอร์ตรงพื้นที่ป่าหรือไม่ใช่พื้นที่ป่า คุณก็จะเห็นหมดครับเวลาไปเล่นภูมิประเทศอื่นอะอย่างสตีฟฟังเนี่ยผมเพิ่งติดมาใหม่ๆได้มาใหม่ๆเลยครับเพิ่งหลังครับ patch อัปเดตนะครับ ผมติดแค่พื้นที่ป่านะจริงๆแล้วผมติดธงสวีเดนแค่พื้นที่ป่า แต่พอเวลาผมไปเล่นด่านทะเลทรายหรือด่านหิมะ ผมก็เห็นสติกเกอร์ไปด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่ไปด้วยนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนติดในพื้นที่ป่า มันก็จะเห็นแค่พื้นที่ป่าสติกเกอร์ครับ ถ้าติดในพื้นที่ทะเลทรายมันก็จะเป็นพื้นที่ทะเลทราย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะเปลืองสติกเกอร์หน่อยครับ ต้องคือว่าง่ายๆถ้าคุณจะติดสติกเกอร์แบบเยอะๆหลายๆอันอย่างผมชอบติดสติกเกอร์เยอะๆเนี่ยครับผมก็ต้องเผื่อสติกเกอร์ไว้ด้วยว่าเฉลี่ยไว้ว่าติดพื้นที่ป่า3อัน ติดพื้นที่ทะเลทราย3อัน ติดพื้นที่หิมะ3อัน มันก็ได้มีสติกเกอร์ทั้ง3ภูมิประเทศ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับแค่เซตเดียวครับ ติดให้มันเต็มๆไปเลยเซตเดียว แล้วมันก็จะโชว์ทั้งหมด3ภูมิประเทศเลยครับ ถือว่าดีครับประหยัดสติกเกอร์ดี แต่ถามว่ามีผลอะไรกับความเก่งไหมก็อย่างที่บอกไปขั้นต้นครับ มันไม่มีผลอะไรกับความเก่งนะครับ มาต่อกันที่เรื่องของตกแต่งครับ แต่ในเกมมันจะเขียนว่าไอ้อะไรนะจี้ห้อยครับ แต่ผมขอเรียกของตกแต่งแล้วกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าจี้ห้อยผมจะนึกถึงของกระจุ้งกระจิ้งเล็กๆครับและอีกอย่างก็คงไม่มีใครเอาปืนกลสองกระบอกไปห้อยกระเป๋าแล้วเรียกมันว่าจี้ห้อยหรอกครับ เพราะฉะนั้นผมเลยเรียกว่าของตกแต่งครับ แต่จริงๆแล้วของตกแต่งก็เหมือนสติกเกอร์แหละครับ มันไม่ได้บวกความสามารถอะไรของรถถังเพิ่มครับ มันได้ความเท่ครับ ซึ่งอย่างสตีฟฟังนะครับผมติดใช่ไหมครับ ติดปืนกลไปสองกระบอกครับ เหมือนมีปืนกลบนป้อมด้วย โคตรเท่ครับ แต่มันไม่ได้บวกเพิ่มอะไรนะครับ แล้วมันก็ยิงไม่ได้ด้วย แต่คุณจะได้ความเท่มันไม่มีผลอะไรกับเกมอะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะมีหรือเปล่าครับ แบบบางทีอีกฝั่งเล็งไว้เนี่ย เขาอาจจะเล็งไปที่ปืนกลเราก็ได้ครับ ใครจะไปรู้ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ได้บวกค่าสถานะอะไรครับ เพราะฉะนั้นใครจะติดก็ได้ครับ ไม่ติดก็ได้ครับไอ้พวกของตกแต่งกับสติกเกอร์นะครับ แต่ลายพรางผมแนะนำว่าควรใส่ครับ แต่จะใส่สีไหนใส่ยังไงก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันครับ เพราะผมก็ไม่เคยพิสูจน์สักทีครับว่าใส่สีไหนเห็นง่ายกว่าสีไหนครับ เพราะฉะนั้นชอบสีไหนใส่สีนั้นใส่สีไหนแล้วเรารู้สึกว่าเราเท่เราเล่นเก่งขึ้น ใส่สีนั้นครับ เพราะทุกสีไม่ว่าจะระดับมหัศจรรย์หายากหรือปกติบวก 3%เหมือนกันหมดครับ เพราะฉะนั้นชอบสีไหนใส่สีนั้นไปเลยดีฝ่าครับง่ายๆไหนๆก็ทำคลิปแยกขึ้นมาแล้วก็มาทำช่วงมือใหม่ต้องรู้เลยแล้วกันครับ เพราะผมไปเห็นคอมเมนต์นี้เข้าครับ ผมก็เลยว่าเออทำเลยแล้วกันไหนๆก็ทำคลิปแยกมาแล้วครับ ในช่วงมือใหม่ต้องรู้เนี่ยนะครับ ผมก็อยากจะมาพูดกันเรื่องของ support กันบ้างครับ ของ support เนี่ยครับเอาจริง ๆ แล้วคุณจะใส่อะไรชิ้นไหนยังไงก็ได้ครับ มันไม่มีใครห้ามแล้วมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ โดยหลักๆแล้วการใส่ของ support เนี่ยอันนี้สำหรับผมนะครับ ผมจะใส่ให้เข้ากับสไตล์การเล่นของผมมากกว่าครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าใส่แล้วเข้ากับสไตล์การเล่นของเราเนี่ยครับไม่ว่าคุณจะเป็นสไตล์ชอบยิงแม่น ชอบวิ่งไวหรือชอบความพลิ้วอ่ะ มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นครับแล้วรู้สึกว่าเราแบบเก่งขึ้นอะไรแบบเนี้ย ซึ่งผมว่านะการใส่ของ support ควรใส่ให้เข้ากับสไตล์การเล่นของตัวเองอ่ะจะดีที่สุด ว่าบางทีเราไปใส่แบบตามที่คนอื่นแนะนำหรือบางทีคนอื่นบอกอะ มาถามว่ามันดีไหมมันก็ดีเขาแหละแต่บางทีมันก็ไม่ดีสำหรับเราไงครับเพราะบางทีสไตล์การเล่นคนอื่นแบบชอบแบบปืนแม่นๆปืนนิ่งๆยัดของ support ไปช่วยเป้าหุบไว ลดการกระจายของกระสุนอะไรแบบเนี้ยแต่พอเวลาเราเล่นแล้วปุ๊บปืนมันแม่นจริงแต่เรารู้สึกว่ามันยังไม่เข้ามืออะไรแบบเนี้ยครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าตามสไตล์ผมนะก็คือใส่ของ support ให้เข้ากับสไตล์การเล่นของผมดีฝ่าอะไรแบบเนี้ยครับ ซึ่งใครจะตามผมก็ได้นะปรับของ support ให้เข้ากับสไตล์การเล่นของเรา หรือใครจะใส่ของ support เพื่อเพิ่มจุดเด่นของรถขึ้นไปอีกหรือจะกลบจุดด้อยของรถก็ได้ครับ มันแล้วแต่ครับอันเนี้ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกอย่างที่ผมบอกซึ่งการใส่ของ support เนี่ยจริงๆแล้วไอ้ตรงกลยุทธ์ทางขวามือข้างบนนะครับตรงช่องคำว่ากลยุทธ์น้อยๆครับเราสามารถมาดูแนะนำได้นะ ซึ่งไอ้ตรงที่มันแนะนำตรงของ support เนี่ยเกมมันไม่ได้แนะนำนะครับอันนี้มันเป็นจากเปอร์เซ็นต์ที่ผู้เล่นอ่ะเล่นรถสตีฟฟังเนี่ยอย่างคันนี้เป็นสตีฟฟังใช่ไหมครับแล้วนิยมใส่ item ชิ้นไหนเซตไหนมากที่สุดอย่างเซตหนึ่งมีคนใส่มากสุดก็คือ ช่วยพรางเพิ่มความสามารถคนขับรถถัง อะไรแบบเนี้ยครับก็คือมันจะเรียงอันดับ1อันดับ2อันดับ3ซึ่งเกมไม่ได้แนะนำหรอกครับอันนี้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ผู้เล่นนิยมใส่กันมากที่สุดซึ่งคุณจะใส่ตามก็ได้ไม่ตามก็ได้แต่หลักๆอ่ะผมแนะนำนะว่าถ้าเราแบบไม่รู้จะใส่อะไรจริงๆอ่ะก็ลองใส่ตามเขาไปดูก่อนก็ได้ครับมันอาจจะเข้ามือเราหรือเข้าสไตล์การเล่นเราก็ได้ครับหรือจะเอาของเขามาอ้างอิงก็ได้ครับแบบใส่ของเขาตามเขา2ชิ้นแล้วอีกชิ้นที่3เราอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบที่เราชอบหรือเราอยากใส่ก็ได้ครับมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกหรอก มันอยู่ที่เล่นใครเล่นมันเข้ามือใครมือมันมากกว่าครับ เพราะฉะนั้นมันใช้อ้างอิงได้ครับหรือจะใส่ตามก็ได้ครับ skill คนขับรถถังก็เหมือนกันครับ ทฤษฎีเดียวกันคือคุณจะอิงตามเขาก็ได้ไม่อิงตามเขาก็ได้ครับ อันเนี้ยมันแล้วแต่ครับว่าเป็นอย่างว่านะครับว่ามือใครมือมันเข้ามือเขาไม่เข้ามือเราครับมันก็อีกเรื่องนึงครับบางทีใส่ตามเขาแล้วไม่ work ก็มีหรือใส่ตามเขาแล้วเก่งสุดๆเลยก็มีครับ มันก็แล้วแต่ชอบนะครับสไตล์ใครสไตล์มัน แต่เราจะปรับเปลี่ยนก็ได้ไม่ปรับก็ได้ครับอันเนี้ยไม่มีผิดไม่มีถูกสำหรับมือใหม่นะครับ ใส่ตามเขาไปก่อนก็ได้หรือพอเราเริ่มเซียนแล้วปุ๊บเราก็มาปรับให้มันเข้ากับสไตล์ของเราก็ได้ครับ ถอดไอ้นู่นใส่ไอ้นี่ก็ได้ครับถ้าอย่างของผมเนี่ยผมลองใส่เซตหนึ่งไปแล้ว รู้สึกว่าไม่เข้ามือผมครับผมเลยเปลี่ยนมาใส่เซตที่นิยมเซต2รู้สึกว่าไว้เล่นแล้วมันสนุกขึ้นครับเข้ามือขึ้น ผมก็เลยใส่เซตที่2ไปครับก็คือ2ชิ้นมันเหมือนกันมาเปลี่ยนชิ้นที่3ครับมาดูตัวอย่างชัดๆให้เห็นชัดๆกันเลยดีกว่าครับอย่าง 50B ของผมเนี่ย MX 50B ของผมเนี่ยผมล่อใส่เพิ่มความเร็วไป2ชิ้นเลยครับทั้ง turbocharger ทั้งท่อไอเสีย เพิ่มความเร็วทั้งคู่ครับ ผมชอบแบบ MX 50B ผมชอบแบบไวๆพิ้วๆเพราะ MX 50B จุดเด่นของมันคือเป็นรถถังหนักที่วิ่งไวที่สุดแล้วมั้งในเกมที่มีตอนนี้นะครับถ้านับแค่รถถังหนักนะครับอย่าไปนับรถกลางรถเบาหรือล้อยางนะครับพวกนั้นวิ่งไวไฟอยู่แล้วแต่เอาแค่รถหนักเนี่ย MX 50B วิ่งไวมากพิ้วมากครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยล่อใส่เทอร์โบไป2ลูกเลยครับได้ใส่เทอร์โบไปลูกใส่ท่อไอเสียไปอันนึงซึ่งถามว่าที่เขาแนะนำอ่ะมีไหมเห็นไหมครับก็ไม่เหมือนที่เขาแนะนำซะทีเดียวครับไม่เหมือนเลยดีกว่า เพราะฉะนั้นที่เขาแนะนำส่วนใหญ่อย่างเซ็ตยอดนิยมก็จะเป็นเป้าหุบไวเพิ่มความสามารถของคนขับ และการยิงแม่นขึ้น ซึ่งถามว่ามันถ้าใส่เซตหนึ่งไปมันจะประมาณไหนก็จะประมาณว่าจะช่วยให้ยิงแม่นขึ้นแหละครับ เวลาเรายิงแบบแมกกาซีน4นัดเนี่ย มันก็จะยิงง่ายขึ้น ยิงแม่นขึ้นแหละครับ แต่ผมด้วยความที่ว่าผมชินกับรถเนี่ยเพราะ AMX 50B เนี่ยผม3 mark แล้วเก็บจนได้3 mark แล้ว ก็เลยจะค่อนข้างชินกับรถ ผมก็เลยอาศัยเล็งเองเอามากฝ่าครับ หรือชอบความแม่นก็ลองใส่เซตหนึ่งตามที่เขาแนะนำก็ได้ครับ หรือใครจะไปลองแบบผมก็ได้ครับสายแว้นน่ะรถหนักสายแว้นก็ได้ครับผิวดี วิ่งมันดีครับเพราะเรามาเล่น support อยู่แล้วครับ เป็นจอมหลอยจอมสอดอยู่แล้ว ก็คือข้างหน้าบวกกันเราก็คอยวิ่งอ้อมไปยิงตูดมั่ง วิ่งไปดักมั่ง วิ่งอ้อมไปยิงด้านข้างมั่ง เราไม่ไปปะทะตรงๆอยู่แล้วครับ อันนี้คือสไตล์การเล่นของผมสำหรับ AMX 50B นะครับสำหรับเรื่องที่ 2สำหรับผมนะที่คิดว่ามือใหม่ต้องควรจะรู้ก็คือรถหนักไม่ได้แปลว่าคุณจะเป็นรถหนักทุกคันนะครับ อย่างง่ายๆ AMX 50B มันคือรถหนักก็จริง แต่มันเป็นรถหนักสาย support ซึ่งคุณจะเอาไปเล่นแบบเมาส์ก็ไม่ได้ครับ เพราะเกราะมันบางกว่าเมาส์แต่มันวิ่งไวกว่าเมาส์พลิ้วกว่าเมาส์ รถกลางก็ไม่ใช่รถกลางเหมือนกันหมดครับ อย่าง Leopard เนี่ยมันคือรถกลางจริงครับ ค่าสถานะมันบอกว่ามันคือรถกลาง แต่จริงๆแล้วมันคือรถกลางสายซุ่มยิงครับ รถกลางสาย sniper ซึ่งจะให้มันไปเล่นแบบ MK3 ก็คงจะไม่ไหวครับ เพราะ MK3 ก็มีจุดเด่นของมันครับ ก็คือเกราะด้านหน้ามันหนา MK3 แต่ Leopard ก็มีจุดเด่นของ Leopard ครับ ก็คือปืนที่แม่นมากโหลดไวด้วย มีความพลิ้วอะไรแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นอ่ะรถกลางก็มีหลายประเภทครับ รถหนักก็มีหลายประเภท ผมจึงอยากให้มือใหม่ทำความเข้าใจเกี่ยวกับประเภทของรถด้วยครับ ไม่ใช่มันมีแค่รถกลาง รถหนัก รถเบาอย่างเดียวครับ มันมีประเภทแยกย่อยครับ รถหนักสายสนับสนุน รถหนักสายบุกทะลวง รถกลางสายสนับสนุนอะไรแบบนี้ครับ มันก็ต้องดูเป็นรายละเอียดไปด้วยครับ ว่ารถคันไหนทำอะไรได้ มีขีดความสามารถแค่ไหน ผมก็เลยแนะนำว่าให้มือใหม่ศึกษารถก่อนเลือกสายก็ดีครับ ว่าไอ้รถที่เราเลือกสายไปอ่ะ มันคือประเภทไหน อย่างน้องบางคนเนี่ยผมเคยเห็นนะครับ เลือก Leopard แต่เล่นไปเล่นมาทักมาถามผมว่า พี่ทำไม Leopard มันไม่แข็งเหมือน MK3 ซึ่งผมก็ต้องบอกตรงๆว่า Leopard มันเหมาะสำหรับเอาไป snipe ยิงหรือไปเล่นเกาะเนินอ่ะครับ เกาะเนินยิงอะไรแบบเนี้ยถอยเข้าถอยออกอะไรแบบเนี้ยครับ ซึ่งมันจะให้ไปวิ่งแบบ MK3 ก็อย่างที่บอกครับมันเป็นไปไม่ได้ครับ มันจะมีจุดเด่นจุดด้อยของมันครับรถ เพราะฉะนั้นก็ศึกษาก่อนครับสำหรับมือใหม่ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และช่องน้อยๆของเราจะกลายเป็นพัน sub ด้วยกันครับ